อ้าวพี่น้องครับ ฝนแหม ฟ้าเหลื่อมอีก ตายแล้วมาแต่เกี่ยวหญ้าครับผม หญ้าครับ งานเข้าเลยเนาะ ไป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  อ่อนบ่พี่น้องผมเอาหญ้าให้งัวครับ คือมืดมาไกลจ้ะไปแป๊ดแป๊ดแป๊ดมาเลย ยาขวม ไปครับพี่น้องเข้าสวนแล้วครับ ทางลัดพี่น้องผม อุ้ยเหลื่อมไปเลยไหม พี่น้องพี่น้องพี่น้องเหลื่อมไปเลยครับผม รถก็ขึ้นไปได้ครับ เบิ่งว่า เดี๋ยวแค่นี้ก็ได้ครับพี่น้องเด้อว่าน้องสิเล่นขึ้นไป ทักทายกันนะครับผมมันตกมาแล้วครับผม เบิ้งพี่น้องเบิ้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 ง ปาดโธตกมาแล้วพี่น้องฉันมืดตึบมาเลย โอ้โห เอาใหญ่ก่อนครับตัดหมดแล้วตัดหมดแล้ว โอ้ยพี่น้องตกแห้งเลยครับ ฝนครับฝนฝนฝน ฝนแห้งฝนแห้งพี่น้อง เขาง่วงกันละมั่งละพี่น้องเอ้ย ว่าลงแห้งพวกพี่น้อง โอ้ย มันแห้งแบบสุดยอดแล้วครับผมเอาบอกเลยพี่น้อง สุดสุดอ่ะ เอาครับพี่น้อง โอ้โห ดีนะที่มาทันเอาแบบหญ้าให้งัวครับผม รถก็ติดลมอยู่พี่น้อง เซ็งเป็นเลย เบิ่งหมาพี่น้อง <laughs> หนาวก็หนาว งัวเอาเนี่ยเป็นไร น้ำเต็มเลยครับ โอ้ย พี่น้อง บอกเลยว่าฝนตกมื้อนี้โคตรน่ากลัวเลยครับ แม้แต่งัวยังย้าน หมาก็ยังย้านครับผม เบิ่งว่า เบิ่งครับผม นี่ เบิ่งพี่น้อง เนี่ย อย่างเก๋อะ แรงสุดนะครับ มื้อนี้ฝนแรงแฮงครับผม โคตรๆ เลยครับ เบิ่งว่า ซาเล้งติดลมครับผม เดี๋ยวให้จัดการใหม่พี่น้อง เอ้ย เบิ่งติล่ะ ฝนสิมาอีกรอบหนึ่ง น้ำไหม เกือบเต็มสระ เกี่ยวหญ้าให้งัวอีกก่อนจักรอบ พี่น้องผม เกี่ยวหญ้าให้งัวก่อน งัวบ่อิ่ม โอ้ย หนาว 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 ฝนเซาแล้ว มาอีกแล้ว มาอีกแล้ว จนน้ำเต็มกะละมัง เบิ่งแต่งานนี่โหงเลยอะครับ โคตรโหงอะ ตกมาอย่างเต็มที่เลยครับ แรงเต็มที่เลย ฟ้าฮ้อง เดี๋ยวจะตัดหญ้าให้งัวก่อนคราวนึง พี่น้องผม เละตุ้มเป๊ะเป็นโจ๊กแล้วครับ บอกว่า น้ำไหม <laughs>